ความปลอดภัย และก็มีการแจ้งเตือนการลงชื่อเข้าใช้ ตรงนี้เนี่ยครับ Facebook มีระบบที่เวลามีการล็อกอินเข้ามาใช้งาน Facebook แล้วเขาจะสามารถอีเมลนะครับมาแจ้งเราได้ ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ที่ไม่เคยมีการเข้าใช้มาก่อน ปกติคนใช้ Facebook เนี่ยใช้แต่เครื่องเดิมๆถูกไหมครับ เช่นมีคอมส่วนตัวก็ใช้คอมใครคอมมันไป เกิดวันดีคืนดีคอมเครื่องนี้ไม่เคยล็อกอินเข้ามาเลย เขาเช็คได้ว่านี่เป็นคอมหน้าใหม่ ล็อกอินเข้ามาปุ๊บ ทำไมครับ Facebook จะแจ้งอีเมล จะส่งอีเมลมาหาเราแล้วบอกว่ามีการล็อกอิน Facebook มาจากคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ คุณได้ล็อกอินเข้าเข้ามาหรือเปล่า แล้วถ้าคุณไม่ล็อกอินเข้ามา คุณสามารถสั่งล็อกเอาท์จากเครื่องไหนก็ได้ที่คุณล็อกอินอยู่ในตอนนี้ สั่งล็อกเอาท์เครื่องนั้นทันทีได้เลยนะครับ คุณสามารถทำได้ รวมถึงการยืนยันเข้าสู่ระบบ เช่นกัน ถ้ามีคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นที่เป็นเครื่องหน้าใหม่ เครื่องแปลกหน้า มาล็อกอินเข้าเข้าใช้งานของเราเนี่ยนะครับ เราสามารถกำหนดให้เราเนี่ยต้องทำการยืนยันนะครับ ยืนยันก็มีหลายวิธี เช่น ยืนยันผ่านทาง เอส เอ็ม เอส เวลามีการล็อกอินผ่านทางเครื่องที่ไม่รู้จักปุ๊บเนี่ยนะครับ เราสามารถกำหนดว่าให้ระบบส่ง password ตัวที่สองมาให้เราทางมือถือ เอส เอ็ม เอส เพื่อที่เราจะต้องกรอก password ชั้นที่สองที่เราได้รับทาง เอส เอ็ม เอส เข้าไป เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีคนแปลกหน้ามาแอบเข้า Account เรานะครับ ซึ่งเขาไม่ได้รับ password ที่สองจาก เอส เอ็ม เอส เนี่ย เขาก็ไม่สามารถเข้าใช้งานได้ จริงๆ เท่านี้ก็ค่อนข้างจะเพียงพอแล้วต่อการที่คุณจะไม่โดนคนอื่นลักลอบใช้งานอย่างไม่ต้องการนะครับ แต่พฤติกรรมแรกครับใกล้ตัวสุดคือพฤติกรรมสุ่มเสี่ยง ใช้ Facebook ในเครื่องสาธารณะแล้วลืมล็อกเอาท์หมายเลขหนึ่งเลย เอาละครับ คราวนี้เรามาดู Facebook Group อย่างที่พูดไปว่ากรณีที่คุณอยากจะพูดคุยกับคนบางกลุ่มเช่นนักเรียน แต่ไม่อยากจะแอดเขาเป็นเพื่อนนะครับทำยังไงก็คือการใช้ Facebook Group เราใช้ตั้งแต่เช้าแล้ว คงไม่พูดถึงวิธีการใช้ แต่พูดถึงวิธีการสร้างนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเรากลับไปเนี่ยเราจะเป็นคนไปสร้างให้กับนักเรียนของเรา ใครบ้างคิดว่ากลับไปจะสร้าง Facebook Group กับชั้นเรียนของเราเลยนะครับ ใครบ้างที่ใช้อยู่แล้ว ใช้ Facebook Group กับนักเรียนอยู่แล้วอ่าใครบ้างยังไม่มีแต่กลับไปฉันจะสร้างแล้วนะครับ เอาละวิธีการสร้างไม่ยากเลยนะครับ เหมือนกันคลิกที่หน้าแรกตรงนี้นะครับ ข้างซ้ายมือข้างใต้เมนูคำว่ากลุ่มจะมีคำว่า new group เจอไหมครับ New Group ซ้ายมือ ถ้าไม่เจอให้พิมพ์ facebook dot com slash groups เติม s ได้เช่นกันนะครับ ถ้าเจอซ้ายมือคลิกเข้าไปเลย ถ้าไม่เจอพิมพ์คำว่า facebook dot com slash groups ต้องมี s ด้วยนะครับ แล้วก็คลิก แล้วก็จะเจอเมนูหน้าใหญ่ๆนี้บอกว่าสร้างกลุ่ม ก็คลิกลงไป ทันไหมครับ ทันไหมเอ่ย นะครับ facebook dot com slash groups นะครับ มีลิงก์อยู่ในเอกสารประกอบการบรรยาย แล้วก็ พอมาถึงสิ่งแรกที่ต้องทำคือทำอะไรครับ กำหนดชื่อกลุ่ม ชื่อกลุ่มว่าอะไรดีนะครับ เช่น นะครับ ผมตั้งกลุ่มใหม่มาตรงนี้ จะใช้จริงจังเลยก็ได้ ตั้งชื่อว่าสื่อออนไลน์เพื่อการเรียนการสอนนะครับ นะผมตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมา สมาชิกก็ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งคน ถึงจะได้นะครับ ใครดีเอ่ยกลุ่มนะครับ ก่อนสร้างต้องมีสมาชิกอีกหนึ่งคน ก็คือตรงสมาชิกคุณต้องพิมพ์ชื่อเพื่อนของคุณลงไปคนใดคนหนึ่งก่อน เพราะว่ามีหนึ่งคนสร้างกลุ่มไม่ได้ อย่างน้อยต้องมีเพื่อนอีกหนึ่งคน แล้วก็ตั้งค่าความเป็นส่วนตัว เอาละครับ ค่าความเป็นส่วนตัวเนี่ย กลุ่มมีสามประเภทด้วยกัน ประเภทที่หนึ่งคือกลุ่มเปิด กลุ่มเปิดนะครับ เขาบอกว่าทุกคนสามารถมองเห็นกลุ่มนี้ เห็นรายชื่อของสมาชิก และเห็นว่าสมาชิกโพสต์อะไรลงไปบ้าง นี่คือกลุ่มเปิด ใครเข้ามาก็เห็นเลยว่าคุยอะไรกันอยู่ แล้วถ้าอยากเข้าร่วมกลุ่มก็กดเข้าร่วมได้เลยอัตโนมัติ ไม่ต้องมีการขออนุญาตใคร ไม่ต้องมีการยืนยันอะไรทั้งสิ้น ทุกคนเป็นสมาชิกได้หมด ซึ่งอาจจะไม่เหมาะนักสำหรับการเรียนการสอนของเรา กลุ่มประเภทต่อมาครับ ซึ่งเป็นที่นิยมมากที่สุดก็คือกลุ่มปิด กลุ่มปิดก็คือว่าคน search เจอกลุ่มนี้สามารถเข้าถึงได้นะครับ แต่ว่าการที่จะครับผม
อาจารย์ครับ ในตัวชื่อกลุ่มนี้สามารถตั้งซ้ำซ้อนชื่อซ้ำซ้อนกันได้ไหมครับ
ชื่อกลุ่มตั้งซ้ำซ้อนได้ครับ สมมุติมีคนอื่นตั้งชื่อกลุ่มนี้อยู่แล้วเราจะไปตั้งชื่อกลุ่มนี้ได้ซ้ำกันไม่มีปัญหา และสามารถเปลี่ยนชื่อกลุ่มในภายหลังได้ด้วยนะครับ กลุ่มปิดคนสามารถเข้ามาได้ เห็นได้ว่ามีใครเป็นสมาชิก ใครเป็นแอดมินเจ้าของกลุ่ม แต่การจะเข้าร่วมกลุ่มต้องขออนุญาตแอดมินเจ้าของกลุ่ม และแอดมินต้องทำการยืนยันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับนักเรียนสำหรับครู โดยทั่วๆไปกลุ่มประเภทนี้มีเยอะที่สุด ต้องขออนุญาตก่อน กลุ่มประเภทที่สามคือกลุ่มลับ กลุ่มลับในที่นี้คือว่า ถ้าไม่เชิญเข้ามา ไม่ได้เป็นเพื่อนกันแล้ว add เขาเข้ามา ไม่มีใครหาเจอ ต่อให้รู้ลิงก์ว่ากลุ่มนี้นะลิงก์ ยู อาร์ แอล อันนี้เลยนะ คลิกเข้ามาก็จะไม่เจอถ้าไม่เป็นสมาชิกนะครับ เพราะอันนี้ก็เหมาะสำหรับกลุ่มสำหรับเช่นกลุ่ม ทางบริษัทหลายๆบริษัทนะ มีกลุ่มนินทาเจ้านาย มีอะไรพวกนี้ มีจริงๆไม่ได้พูดเล่นนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ชี้ช่องนะ อย่าทำนะครับ ถ้าทำก็อย่าบอกผมโอเคไหมนะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มเปิด กลุ่มปิด กลุ่มลับ สามแบบ กลุ่มที่ผมแนะนำคือกลุ่มปิดนะครับ อย่างกลุ่มของเราที่เราใช้อยู่เนี้ยเป็นกลุ่มปิดจำได้ใช่ไหมครับ เมื่อเช้าต้องขอเข้าร่วมกลุ่ม แล้วผมเป็นแอดมินต้องกดอนุญาตให้เข้าร่วมกลุ่ม เป็นอย่างนั้น นะกลุ่มทั่วไปเมื่อเราสร้างเนี่ยจะเห็นว่าเราสามารถเลือกสมาชิกเข้ามาในกลุ่มได้เลย ในกรณีที่เขาเป็นเพื่อนของเราอยู่แล้ว นะครับ พูดใหม่ กลุ่มแต่ละกลุ่มเมื่อเราสร้าง เราสามารถจับคนนั้นยัดเข้ามาในกลุ่มได้เลย ไม่ต้องบอกเขา ไม่ต้องขออนุญาตเขาด้วย ผมเป็นเพื่อนกับสามคนนี้อยู่แล้ว ผมสร้างกลุ่มขึ้นมา เช่น กลุ่มชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ นะครับ เขาชอบกินหรือเปล่าไม่รู้ล่ะ ผมหาสามคนนี้ดึงมาเลย มาอยู่กลุ่มกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อกัน นะครับ เขาจะกินหรือเปล่าไม่สน แล้วเข้ามาไม่เขาไม่ต้องมา เขาไม่มีสิทธิปฏิเสธด้วยนะ ลากมาปุ๊บ คือเขาล็อกอิน Facebook มาปุ๊บ เขาจะเห็นเลยว่าบอก คุณเมธาได้ ได้ add คุณเข้ามาอยู่ในกลุ่มชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้ว นะครับ คุณทำอะไรได้ คุณต้องลาออกอย่างเดียว คุณไม่มีสิทธิปฏิเสธตอนเข้า แต่คุณลาออกได้ แต่ถ้าเขาลาออกแล้วเนี่ย ผมจะไป add เขากลับมาไม่ได้แล้วทีนี้ ถ้าเขาจะกลับเข้ามาใหม่ เขาต้อง เสนอตัวเองกลับเข้ามาเองนะครับ นี่เป็นกฎของ Facebook ทีนี้นั่นคือกรณีที่เราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว แต่สมมุติผมไม่เป็นเพื่อนกับเขาล่ะ ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกับเขา ทำไงครับ นะครับ อ่ะ ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้น เดี๋ยวสร้างกลุ่มให้เสร็จก่อน คุยเพลินนะครับ พอเสร็จปุ๊บ ผมเลือกเป็นกลุ่มปิด ก็กดสร้าง นะ พอสร้างเสร็จก็ ก็เสร็จนะครับ แค่นี้เอง ง่ายไหมครับ การสร้าง Facebook Group facebook dot com slash groups ตั้งชื่อ จับคนใส่กลุ่ม เลือกประเภทกลุ่ม สร้างเสร็จ ง่ายไหมนะครับ ห้าขั้นตอนแค่นั้นเอง แต่สิ่งที่สำคัญคืออยู่หลังจากนี้ เราสร้างกลุ่มขึ้นมาแล้ว นะครับ ถ้าคนที่เราอยากแอดเข้ามาในกลุ่ม ไม่ได้เป็นเพื่อนของเรา วิธีการเป็นยังไงนะครับ วิธีการหนึ่งก็คือว่าการพิมพ์อีเมลของเขา ซึ่งผมพบว่ายังมีข้อผิดพลาดอยู่คือบางครั้งเข้ามาบ้างไม่เข้าบ้าง ติดบ้างไม่ติดบ้าง ผมก็เลยไม่แนะนำวิธีหนึ่งก็คือการเอาลิงก์นี้นะครับ คือการให้เขาคลิกเข้ามาถึงหน้านี้และขอเข้าร่วมกลุ่มเอง คล้ายๆกับที่ผมทำเมื่อเช้านี้ ถูกไหมครับ ง่ายสุดเลยคือผมบอกอ่ะทุกคนครับพิมพ์ facebook ดอท คอม สแลช กรุ๊ป สแลช nation workshop สาม เข้ามาเลยขอเข้าร่วมกลุ่ม แป๊บเดียวภายใน สิบ นาทีเข้ามาหมดแล้ว ง่ายไหม ผมไม่ต้องมานั่งขอไล่แอดทีละคนทีละคน แล้วไม่ได้เป็นเพื่อนไม่รู้จักกันมาก่อน รู้จักลิงก์นี้ขอเข้าร่วมได้ทันที ทีนี้จะเห็นว่าในกลุ่มของเราเนี่ย ชื่อลิงก์ข้างบน มันจำยากไหมครับ มันไม่เห็นจะจำง่ายๆ เหมือนที่ผมบอกเมื่อเช้าเลย facebook ดอท คอม สแลช กรุ๊ป สแลช สามหนึ่งสองแปดศูนย์ศูนย์แปดสี่สองศูนย์แปดสี่ศูนย์หกสอง ให้พูดอีกครั้งก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว นะครับ แล้วจะไปบอกใคร สื่อสารยาก นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณสามารถที่จะสร้างตรงนี้ให้มันสั้นลงได้ นะครับ มาดูวิธีการกันเลย ซึ่งมันจะมีประโยชน์สองสถานด้วยกัน ให้มาดูตรงนี้ครับ ขวามือมีรูปเฟืองอยู่นะครับ มีรูปเฟืองแปลว่าเราต้องตั้งค่าอะไรสักอย่างได้ เลือก แก้ไขข้อมูลกลุ่ม หรือ edit group